สวัสดีครับพามาชมไก่ไข่สีขาวนะครับ นี่นะครับสามโตนะครับเกิดจากการผสมพันธุ์แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไก่ไข่เนี่ยมันจะมีอยู่สองสีที่เขาเห็นนะครับที่ผมเลี้ยงนะครับ แล้วมันเกิดการกลายพันธุ์นะครับนั่นก็คือมันจะออกสีน้ำตาลเข้มนะครับนี่นะครับสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ออกสีน้ำตาลอ่อนนะครับตัวถัดไปเนี่ยนะครับนี่นะครับนี่นะครับขนขาวแซมแบบนั้นนะครับคือสีน้ำตาลอ่อนถ้าสีน้ำตาลเข้มเนี่ยให้สังเกตที่หางเขานะครับหางเขาจะออกดำๆนั่นก็คือโรดไอแลนด์นะครับแต่ว่านี่นะครับถ้าหางเขาออกขาวๆแบบนี้ก็คือไฮบริดนะครับส่วนนี้นะครับเกิดจากการผสมระหว่าง พ่อไฮบริดกับแม่ไฮบริดนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดการกลายพันธุ์นะครับกลายพันธุ์เป็นไก่ไข่สีขาวเพราะว่าไก่ไก่ไข่เนี่ย เขามีข้อเสียตรงที่อ่าโดยเฉพาะไฮบริดนะครับเขามีข้อเสียตรงเขาเป็นไก่ที่ เขาเรียกว่าตัดแต่งพันธุกรรมมานะครับมีการผสมมาหลายๆสายพันธุ์นะครับเพื่อที่จะเฮ็ดให้ไข่ดกไข่ใหญ่และก็ไข่นานนะครับแล้วก็กินน้อย แต่ว่าปัญหาก็คือนี่แหละครับ สายเลือดเขาจะบ่เข้มนะครับมีโอกาสที่มันจะกลายพันธุ์นะครับมันก็เลยจะเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ ส่วนโรดไอแลนด์นะครับเนี่ยนะครับโรดไอแลนด์เนี่ย มันจะบ่ค่อยกลายพันธุ์นะครับเพราะว่ามันเป็นไก่ไข่พันธุ์พื้นเมืองนะครับกินเก่งโตใหญ่นะครับทนต่อสภาพอากาศแต่ว่า มันก็มีปัญหาเรื่องการไข่นะครับมันไข่บ่ดีนะครับไข่บ่ใหญ่ซ้ำไข่ไฮบริดนะครับ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างที่ว่านะครับมันบ่กลายพันธุ์นะครับเห็นบ่ครับนี่ สังเกตลูกเขานะครับในชุดลูกเขาตัวไหนที่อ่าเป็นสีน้ำตาลหางสีดำนะครับนั่นก็คือ โรดไอแลนด์นะครับแต่ว่าแต่ตัวไหนออกสีน้ำตาลแบบนี้นะครับอ่อนๆแบบนี้ก็คือไฮบริดนะครับ บางเทื่อเขาก็ เป็นพอที่ผมเอาผสมขามนะครับมันก็เลยอาจจะมีหลายสีนะครับเพราะว่าผมใส่โรดไอแลนด์กับไฮบริดผสมกันเลยนะครับทั้งพ่อทั้งแม่นะครับมันก็เลยได้ไก่ไข่สีขาวออกมาน้ำแบบนี้นะครับก็สวยงามดีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ผมเองก็จะเอาไว้เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ต่อนะครับเดี๋ยว พอเขาได้ไก่สีขาวแล้วเขาไปผสมตอนมันจีออกมาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวกะมารอติดตามกันน้ำกันนะครับมันอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่เนี่ยผมจะให้อายุเขาประมาณแปดเดือนนะครับถึงจะเอาไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าถ้าเป็นไก่ตัวผู้นี่ที่ใส่หนึ่งปีนะครับแต่ว่าแม่พันธุ์นี่ผมที่ใส่แปดเดือนเพราะว่ามันจะได้ ไข่ที่สมบูรณ์แล้วก็ลูกไก่ที่สมบูรณ์นะครับดังนั้นถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็รอเบิ่งไว้นำกันนะครับว่า อ่าพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับมันจะได้ลูกแบบไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็รอรุ่นอยู่นะครับว่ามันจะมีตัวผู้บ่นะครับเพราะว่า อ่าไก่ไข่เนี่ยมัน ขนาดตัวใหญ่ขึ้นจักหน่อยเดี๋ยวมันจะ มองเห็นนะครับว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับมันก็จะมีลักษณะที่ชัดเจนนะครับแต่คือ ขนเขาแล้วก็หงอนเขานะครับ มันก็ อธิบายตอนนี้อธิบายยากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆอธิบายทีละคลิปนะครับ ให้คนที่มีความสนใจนะครับ ในการเลี้ยงไก่โดยเฉพาะไก่ไข่นะครับ ให้ได้เข้าใจกัน ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ผมก็ มีพ่อพันธุ์นะครับที่ บ่ได้ใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้า ติดเป็นพ่อพันธุ์ไก่ไข่นะครับ ผู้ใดอยากได้ก็มารับต่อได้นะครับ เพราะว่าผมบ่บ่ได้ไปส่งนะครับ เนื่องจากว่าผมบ่สะดวก ถ้าผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็อยู่ใกล้ๆแถวพนมไพรร้อยเอ็ดนะครับ อยากได้พ่อพันธุ์ไก่ไข่นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ สองถึงสาม ตัวนะครับ อายุกับครบปีแล้วนะครับ เพราะว่าผมกับมีพ่อพันธุ์หลักอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะ บ่เก็บไว้นะครับถ้าผู้ใดสนใจก็แวะมาหาได้นะครับ ก็มีอยู่บ่หลายตัวนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ